ก็ตั้งให้ระยะให้พอดี อันนี้คือห่าง คลายออกนะครับ แบบดู ขยับดูนะครับ มีระยะ พอดีแล้วเราก็ล็อก ต่อมานะครับ อันนี้ยันคลายออกก่อน ปรับให้ได้ระยะนะครับ ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะครับ สามารถยัดได้แล้วก็เอาระยะอื่นไม่ได้ อันนี้จะเป็นการ ตั้งวาล์วหรือเช็ควาล์วแบบช้าคือไปทีละสูบนะครับ ต่อไปนะครับพอตั้งสูบที่1เสร็จปุ๊บ ลำดับ firing order ลำดับจุดระเบิดนะครับ1 3ถ้าจะตั้งสูบ3ก็ดูสูบ2นะครับ สูบ2สังเกตสูบ2นะครับ ลิ้น ID นะครับ กดลงไปแล้วให้มาอยู่ในจังหวะ overlap นะครับ ครับ ID กำลังติดนะครับ ส่วนไอเสียกำลัง จะเปิดนะครับ เรามาขยับดูคือไม่ขยับ เราก็มาตั้งสูบ3ได้นะครับ อันนี้คือ วิธีตั้ง วาล์วชิดนะครับอันนี้ห่าง แบบเป็นการตั้งช้านะครับไม่ได้ตั้งเร็ว ตั้งทีละสูบ การเช็ควาล์วสามารถ ตั้งแบบช้าแบบเร็วก็ได้นะครับ ถ้าตั้งแบบเร็ว เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะ ทำให้ดู อันนี้เป็นแบบตั้งช้านะครับตั้งทีละสูบ เพื่อน้องๆนะครับที่เริ่ม เรียน สายวิชาชีพสายช่างยนต์ อยากมีความรู้เกี่ยวกับการ เช็ควาล์วหรือการตั้งวาล์ว ไอดี เสียของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะได้ รู้วิธีขั้นตอน ง่ายๆนะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆไม่ยุ่งยาก ดูแล้วสามารถปฏิบัติหรือไปทำตามได้เลยนะครับ เวลาเราตั้งนะครับให้ มี ความฝืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งหลวมเกินไปก็คือวาล์วมันจะห่าง ขึ้นมันก็จะประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ก็จะลดลง นะครับ ชิดเกินไปก็ไม่ดี ห่างเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ต้องให้ได้ตามค่า ที่กำหนด ถ้าวาล์วชิด เครื่องยนต์ติดยากนะครับเพราะว่า พอถึงเครื่องยนต์กำลังจะอยู่ในจังหวะ ที่อัดสุดเนี่ย เพิ่งวาล์วชิดไปแล้วทีนี้พอลูกเบี้ยวมาเตะแล้วมันวาล์วยันเขาเรียกว่าวาล์วยัน ทำให้ กำลังอัด มันหายไปแล้วทำให้รถติดยาก เพราะว่าวาล์วยันเสียก่อน นะครับ ถ้าห่างเกินไปก็ ไม่ดีนะครับ เปิดเอา ID เข้าน้อย แล้วก็เปิดให้ไอเสียออกน้อย ทำให้เครื่องยนต์ไม่มีกำลังนะครับ นี้ สูบ3เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับเราจะตั้งสูบ4สูบ4เราก็มาดูสูบ1ให้สูบ1อยู่ในจังหวะ overlap นะครับ ลิ้น ID กำลังปิดกำลังปิดนะครับ ไอเสียกำลังเปิด ก็คือเป็นจังหวะ overlap แล้วก็เรามาดู mark นะครับ สังเกต mark ให้ตรงเหมือนกับที่เราตั้งเหมือนตั้งสูบแรกสูบ1นะครับ mark หน้าเครื่องตรงนะครับเราก็มาตั้ง สูบ4สูบ4จะขยับได้ แต่สูบ1ลิ้นไอดีและไอเสียจะขยับไม่ได้นะครับในจังหวะ overlap แล้วก็ทำการ ตั้งวาล์วให้ได้ตามระยะห่าง พอได้ระยะห่างปุ๊บเราก็ล็อก ให้แน่นนะครับ ยัน ถ้ามันชิดเกินหรือวาล์วยันก็คลายออกนะครับ เราค่อยปรับระยะใหม่ จะเพิ่งล็อกแน่นนะครับ ทำให้มันได้ระยะที่พอดีแล้ว ค่อยล็อกทีเดียว ล็อกเพื่อปรับดูระยะห่าง นิดนึงนะครับ ยังไม่พอดีเท่าไหร่ 4 1 3 4 2เหลือสูบ2สูบสุดท้ายนะครับ ตั้งสูบ2ดูสูบ3ให้อยู่ในจังหวะ overlap นะครับ สูบ1จะเป็นไอ้สูบ2จะอยู่ในจังหวะอัดสูบ โอเค วาล์วดีไอเสียหรือลิ้นไอดีเสียของสูบ3นะครับ จะไม่สามารถขยับได้ เพราะว่าอยู่ในจังหวะที่พอลูกเบี้ยว ยังเตะอยู่ ส่วนสูบ2ที่เราจะตั้งก็คือพอลูกเบี้ยวไม่เตะนะครับอยู่ในจังหวะอัดสูบ เราก็สามารถตั้ง สั่งได้นะครับ การตั้งแบบนี้นะครับจะหมุนเครื่องยนต์4รอบ เพราะว่าเราตั้งทีละสูบ อันนี้เป็นการตั้งช้านะครับ ส่วนการตั้งเร็วนั้นหมุนแค่2รอบนะครับ ดูแค่สูบหนึ่ง ถ้าจะตั้งสูบหนึ่ง นะครับ ก็ดูสูบ4 overlap และสามารถตั้ง กระเดื่องกดวาล์ว ได้ทีละ4ตัวก็คือสูบ1 2แล้วก็สูบ2กระเดื่องตัวที่3นะครับนับจากหน้าเครื่องไป โอเคนะครับ สูบ2ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะแนะนำวิธีการตั้งเร็วนะครับ โดยเราหมุนเครื่องแค่2ครั้งนะครับ ก็คือเราจะตั้งสูบ1นะครับ เพื่อให้สูบ4อยู่ในจังหวะ overlap ไอดีกำลังปิดไอเสียกำลังเปิดนะครับ mark หน้าเครื่องตรง ตัวที่เราเช็คได้นะครับ ก็คือสูบ1 ยึดไอดีไอเสีย นับจากหน้าเครื่องมาตัวที่3นะครับ3แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ4 5 6ตัวที่6นะครับ ของสูบที่3อันนี้คือเป็นการ ตั้งเร็วนะครับ หมุนเครื่อง2ครั้งเราก็เช็คเลยก็ได้ ถ้าอะไรมันฟิตไป แล้วก็ ตั้งใหม่ เราสามารถเช็คได้นะครับนี่นะครับ ก็ปรับใหม่ เป็นการเช็คไปในตัวนะครับ ตั้งช้าเสร็จ มาเช็คโดยการเช็คโดยการตั้งเร็ว นะครับ นับจากหน้าเครื่องนะครับ ลิ้นตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวที่6นะครับ อันนี้คือการ ตั้งเร็วนะครับ ต่อไปนะครับหมุนเครื่องครั้งที่2ดูสูบ1 overlap นะครับ ดูสูบ1 overlap นะครับเราจะตั้งสูบ4นะครับ สูบหนึ่งใกล้ overlap แล้ว อย่าลืมนะครับดู mark หน้าเครื่องด้วยให้ตรงนะครับ ตรงแล้ว ตัวที่เช็คได้ก็คือลิ้นตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 แล้วก็สูบ 4 ตัวที่ 7 ที่ 8 ยังหลวมนิดนึงนะครับปรับ เราตั้งครั้งแรกเสร็จปุ๊บทีละสูบแล้วก็ เราก็มาไล่เช็คได้นะครับ เช็คอีกรอบหนึ่ง เพื่อ ความชัวร์แล้วก็เพื่อที่จะได้ระยะห่างที่ถูกต้อง หลวมนิดนึงนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับได้ระยะห่างที่ถูกต้อง ทุกสูบแล้ว ให้ล็อก ขันน็อต ให้แน่นอีกครั้งนะครับ เช็คน็อตให้แน่นทุกตัวอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดในการ ตั้งวาล์วหรือเช็ควาล์วลิ้นไอดีไอเสีย ของเครื่องยนต์ 4JA1 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ